สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official อยู่ณตอนนี้นะคะเนาะ มื้อนี้เราจะพามาพ้อกับสินค้า OTOP ในเกษตรสมบูรณ์ของเรา ดังที่สุดในเกษตรจังหวัดชัยภูมิ นั่นก็คือส้มตำเจ๊ปอย เป็นร้านที่ฮิตแฮงเด็กน้อยเลิกโรงเรียนก็ต้องมากิน เป็นหมูหมึกกุ้ง เป็น
หมู
หมูหมึกกุ้งร้านตำบักหุ่งที่แซ่บที่สุดในเกษตรสมบูรณ์เป็นสินค้า OTOP แล้วก็ว่าได้ แต่ว่าตั้งแต่ไปอยู่สารคามนี่ประมาณ2 ปีแล้วไม่ได้มากิน จะมาเซอร์ไพรส์เจ๊ปอยว่าจะเป็นยังไงกันเชียวตามมาค่ะ เราบ่ฮู้พร้อมว่ามาได้สารคาม เบิ่งสีหน้าแล้วสิว่า
เป็นหยังอีก
สวัสดีค่ะ
เอา
ลูกเกิด
มาได้ใส่อ่ะมาได้ใส่น่ะ
มาได้สารคามตัว
หนีเที่ยวเลยนะ
เบิ่งเลยค่ะอันนี้นะ
อันนี้ก็หลีหนีเที่ยวมาจากสารคามนะคะ
ไม่ได้ไลฟ์สดนี่ ตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official ต้องไปติดตามนะช่อง YouTube
จำพูด
นี่อันนี้คือเครื่องเคียงป๊าดบ่ได้มาโดนพัฒนาไปบักลาย อันนี้คือน้ำยานะคะมีน้ำยาทุกอย่างนะคะน้ำยายังเนี่ย น้ำยาปลาน้ำยากะทิน้ำยาอีปีน้ำยากระทะ
เดี๋ยวตัวรถจอดไปใส่
อันนั้น
ฮะ รถจอดไปใส่
ตำกุ้งสดแน่ ใส่ใจแน่
ตั้มรถจอดไปใส่
ตอนนี้ หาอยู่ทางหลังมาเซอร์ไพรส์ ตอนนี้เจ๊ปอยเราเป็นเศรษฐีใหญ่ในเกษตรสมบูรณ์แล้วนะคะตอนนี้
ไม่ใส่เนาะ บ่เลย
เอาจริงๆมาสัมภาษณ์อัน ยังกล้องมีแน่ มาสัมภาษณ์ รายได้แต่ละมื้อ รายได้แต่ละวันมุ่งสดกับตำหอยแครง
เอามาดูวิธีตำของเจ๊ปอยนะคะ
เออได้ตอนนี้พอธรรมดาได้คนมีปลาร้าเป็นแบรนด์เจ้าของพ่อ ปลาร้าเจ๊ปอย
คือมืดแท้
ว่า
เมื่ออีบอลมาคนเดียว
มาผู้เดียวที่อีบอลลี่
โทรศัพท์เป็นยังไง
ตอนนี้คือพริกกับน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ
เอาเกาเหลาหรือว่ากุ้งสดคะ
เอากุ้งสดก่อน
กุ้งสดเลยใช่ไหมคะ
กุ้งสดแล้วตามด้วย
โอ้ยมีคนชม
หอยแครงปูม้า
มาแกงปูม้าตำใส่กันแม่นบอก
แมน เป็นมือลายทั้งเนี่ย
มันใช่มันเนาะถูกเสียง
มันแซงย้อน
นี้พิเศษสำหรับน้อง
สำหรับน้องที่
ตุ๊บตั๊บไก่ทองนะคะคนดังประจำเกษตรเหมือนกันนะคะ
<laughs> ที่ไม่ได้มากินนานที
ที่ไม่ได้มากินนานคิดถึงกันมากค่ะ ไอ้บอลไม่กินผู้เดียวบนเกี้ยงนับ
สถิติเนาะ สถิติของเกษตรสมบูรณ์ไม่มีผู้ใดขายตำมะฮุ่งได้มื้อละหมื่นปานนี้
กุ้งสดนะล่ะ
เอาอย่างก็
กุ้งสด
เฮ็ดจังได๋ล่ะฉันบอกฉันในใจแค่นี้คือเธอดอกยายมันตั้งแต่หนัก
<laughs> มันไร้กาดตัว
ๆที่บอกว่าอยากได้แบบนี้น่ะมันตั้งแต่หนักๆคนไม่ได้หาไม่ได้แบบนี้
เออ
มีผัวไว้อยู่บ่
บ่มีแล้วที่มันมีผัวจังใดไปสิมาเอาค่อย
เส้นไหนก็เส้นไหนก็มัน
<laughs> จะได้เบิ่งข่อยบ่ได้ YouTube อ่ะ
เบิ่งเนาะโอ้มักไรเนาะ
<laughs>
ไม่ค่าไปติดตามกันเนาะ
ตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official พิมพ์เข้าไปตุ๊บตั๊บไก่ทองขึ้นรถล่ะ
ลาเขาพูดมา
ดูกุ้งนะคะ กุ้งแบบตัวใหญ่มากแบบ阿拉斯ก้า นะคะ
เอามาละ
บัดนี้เวลาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเมื่อยๆเขาก็มากินเจ๊ปอยฉลองกันหยังเขาก็มากินเจ๊ปอยบัดนี้เขาบอกว่าว้ายกูถึงเลขเด้อเจ๊ปอยป้าสู่
แมน
เขาคิดถึงแต่เจ๊ปอยจะว่าเป็นหยังหมูกระทะ
มาบอกกอมา
หมูกระทะอยู่ชัยภูมินี่คือขายพอดีไปเลย
รอแป๊บนึงนะคะ
แล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะ เริ่มต้นที่50 บาทนะคะ
เริ่มต้น50 บาทนะคะ
ถ้าตำมั่วล่ะ
30 บาทตำมั่ว30 บาท
นะตำมั่ว30 บาท เริ่มต้นที่30 บาท
อันนี้กุ้งเน้นๆนะคะ
กุ้งเน้นๆเพื่อควบคุมเองนะคะ เพื่อควบคุมเองนะคะ มากินเที่ยวแรกข่อยมาเช็คอิน คนก็มาถามข่อยหลายๆบัดนี้ก็ มายุ่ยๆมาบัดนี้ บ่ได้ถามอีตับเลยบัดนี้ เด้อค่ะ กุ้งเน้นๆ นะคะ ฟังแต่เสียงโคตรโคตรโคกโลด <laughs>
ปูม้ากับหอยเดียวกันค่ะ
ปูม้ากับหอยแครง
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ค่ะได้มาแล้วค่ะ <laughs> อันนี้กับพนักงานป่ะนี่
เป็นรุ่นพี่ค่ะ
เป็นรุ่นพี่
ตอนนี้ตับล้ำมา
สอนตุ๊บตั๊บไก่ทองมาลำแต่ก่อนเป็นนางไหจากวงโปงลางสาวบันเต้ จนตอนนี้วงโปงลาง
ยุบแล้ว
ยุบไปแล้ว แล้วนางไหก็มีลูกมีเต้าไปแล้วเรียบร้อย <laughs> นี่เป็นฝานบักฮุงบักฮุงมีทุกรูปแบบมีทั้ง ฝานมีทั้งซอยมีทั้ง สุสิ่งสุอย่าง
อันนี้มือโปฟานมะกอ
มือโปเพราะว่าฝานหลายจะมือโป
อีลูตับก็เห็นแต่น้อยบอกค่ะเห็นแต่ อยากผัก
ตั้งแต่บ่มีวิกใส่
ตั้งแต่มีวิกใจใจน้อยหัวปวกว่ะ
แต่บ่มีชุดมีอย่าง
เอาฟางมาใส่เป็น
ตับแจ้งเกิดตอน
แบบไหน
โปแหวนนะคะ
แน่นอน
เกิดตอนไปประกวด นางนพมาศโชว์แหวน
แม่ค่ะรู้จักตุ๊บตับมือนั่นเหรอโลดอ่ะ
โดดห้านเวที
ประกวดนางนพมาศโพแวนนะตี
มือนั่นแล้วรู้จักเลย
ตีลังกาตี
คืออยากติดตามแต่มือนั่นเลย
ไปว่าคืออะไร
เอาก็อีกวะ ไผ่เปรี้ยวสิเนาะเด็กน้อยอันนี้บ้านเด็กบ้านเด็กบ้านเด็ก
มันกุรอตี อันนี้เป็นโคกนี่เป็นตำปูม้านะคะ
อ่อนผู้บ้าหมูบนไม้ถึงก้อย
ร้านเพื่อนตรงข้ามกับร้านเสริมสวย
แป้งแก้ว20 บาท
พิเศษนะคะ
พิเศษอันนี้คือ นี่ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ กินให้มันตายไปข้างหนึ่งไปเลย <laughs> ส่งก็ไม่ได้กินโดน ไปกินชุดใส่ก็บอกอันนี้เจ้าเด้
แม่นบ่
มันเป็นบทสูตรแม่ แม่น
มันบ่เลี้ยวมันบ่
อันนี้คือข้าวโพดต้ม
ต้มใหม่ๆนะจ๊ะ
ต้มใหม่ๆควันหอมๆเลยนี่
เจ๊ปอยอาจารย์ค่ะ เออยังไม่รู้เหรอ อาจารย์ค่ะ อาจารย์ ทองหยิบทองหยอดนะคะ ทองหยิบทองหยอดร้อยทองนะคะ วันนี้คือเรื่องเพลงพระอันนี้อาจารย์
เดี๋ยวยั่วจ้า
เขียนให้เป็นว่า อาจารย์เนี่ยพระเท่าใดนะคะได้จาก ผ้าหกองค์ถึง หกห้าเจ็ดองค์
นี่นะคะเสร็จสับ ทั้งหมดนี้100 กว่าบาทเองค่ะ110 บาท120เองค่ะ
ชื่อสูตรจำตัวไหม
อันนี้คือผัวเจ๊ปอยค่ะผัวจริงๆเลยค่ะ มาค่ะเริ่มค่ะ เอาใหม่ก่อน ใส่เส้นมะละกอนิดเดียว
เน้นกุ้ง
วันนี้เอากินมะละกอไปก่อน
อันนี้ของใครคะอันนี้ของเจ้าปะ
นี่เป็นน้ำปลา กูตาเป็นคนกินเค็ม เป็นคนชอบกินเค็มมาก ขนมจีนค่ะ
กุ้งกุ้ง
กุ้งสดค่ะ กลัวไม่เข้มข้นพอ น้องไก่จะกินนะคะ กุ้ง กุ้งนี่ ที่หนึ่ง นี่น้ำหวานนะคะน้ำกระเจี๊ยบ สงสารตากล้องมากเลยค่ะตอนนี้
หิวมาก
ตากล้องหิวมาก โอเซ่ ผักลวกผักลวก มากินปูโชว์ ปูแบบหวานอ่ะ ปูแบบสะอาดมาก แต่ว่ามีคนอิจฉาฉันอยู่ตอนนี้ เต็มที่
เต็มที่ไปเลยน้อง
หอยแครงค่ะหอยแครง เดี๋ยว แกง่ายเท่าไหร่ จะหาบ่นี่ <laughs> ป้า ต้มหาวีบอกมาขึ้นแกยากแค่
อุ้ยแดงอ่ะ
ค่ะ สุดๆไปเลยพี่ มันคือที่หนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้ใดบอกมา ใครมาเกษตรสมบูรณ์ไม่มากินร้านเจ๊ปอยถือว่าพลาดนะคะ เมื่อไรพี่น้อง เมื่อไร กินจนเมื่อย บอกเลยว่า คุ้ม บันเน่ เราแถมให้พิเศษพร้อม ว่าบ่เห็นโดน อันนี้คือก้ามปูนะคะ สุดยอด ลอยนะคะ ลอยแคง
ลอย ลอยหุย
หอยแครงค่ะ ว้า ที่หนึ่ง อันนี้บอกเลยว่า สำหรับผู้ใดที่แบบว่าอยากมากินมาชัยภูมิแล้ว ร้านตั้งอยู่ที่บ้านไหนก่อน บ้านโนนค้อง
มานนค้อง
บ้านโนนค้องอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิบ้าน อำเภอเกษตรสมบูรณ์บ้านเกิดตุ๊บตั๊บเองค่ะ ที่นี่ ผู้ใดอยากให้คิดคลิปแบบใด เมนมาได้บอกมาได้ทักแชทบอกมาได้นะคะ Facebook ตุ๊บตั๊บไก่ทอง IG ตุ๊บตั๊บไก่ทองนะคะ อันนี้ก็ อยากให้พับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปร้านไหนจะพา จะถ่ายอะไรจะเป็นคลิปแต่งหน้าบอคลิปกินบอ รอติดตามนะคะ กด Subscribe ไว้เลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ขอตัวไปกินก่อน กินมันเบิดก่อนจะได้ของ